คนเดียว ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมพอดแต่วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Fisch กันอีกแล้วนะ ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันว่ามันมีอัปเดตกันมา ซึ่งเป็นอัปเดตเกาะใหม่ กับปลาตัวใหม่ด้วย ซึ่งก็เป็นตัวข้างล่างที่ผมตบมาได้เนี่ยแหละ ที่ล็อกไว้อยู่นะ นี่คือปลาทั้งหมดที่ผมตบมาได้จากเกาะนั้น ซึ่ง เกาะนั้นผมจะบอกเลยนะว่า ถ้าคุณโชคดี คุณก็จะโชคดีแบบไปให้ถึงสุดเลย แต่ถ้าโชคร้ายมันก็จะโชคร้ายให้แบบดิ่งสุดเลย ซึ่ง ไม่ต้องถามนะว่าของโชคร้ายที่สุดในเกาะนั้นมันคืออะไรนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วเบ็ดตกปลานั่นเอง ไม่ดีไม่ใช่เบ็ดตกปลาเหยื่อ ถ้าได้เบ็ดตกปลานี่ก็ดีเกิน แล้วก็มันมีเบ็ดตกปลาใหม่ด้วยที่ต้องเราต้องตบหาแผนที่เพื่อที่จะหา ซึ่งผมตบไม่ได้สักที ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก แล้วก็อย่างผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ปลาพวกเนี้ย มันไม่ถือว่าเป็นปลานะ มันไม่ใช่ปลา เหมือนมันคือแบบตัวอะไรไม่รู้อะแต่ไม่ใช่ปลา เป็นตัวที่มีรูปลักษณะคล้ายๆปลา นี่แล้วก็ตัวนี้จับได้แบบ นี่ตัวสายฟ้าสีแดง จะขายได้มากกว่าเพื่อนเขานะ ปลาตัวนี้ถ้าเกิด2 กิโลกรัมขึ้นนั่นก็คือมันจะประมาณ 3,400 บาท เอ้ย 3,400 เซน ประมาณนั้นก็ จะให้เสียเวลาไปทำไม แล้วก็ไปลุยที่เกาะใหม่กันเลยดีกว่า โดยผมจะบอกเลยนะว่าไอ้เกาะนี้กับเกาะใหม่มันใกล้กันมาก มันอยู่ใกล้กันมาก คือแบบ เกาะเนี่ย มันยังไม่หายไปจากจอผมเลยเกาะนี้มันก็โผล่มาแล้วเนี่ย คือมันอยู่โคตรใกล้กันเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาวางใกล้กันจัง ปกติเกาะเขาจะให้อยู่แบบห่างๆกันหน่อยนะ แต่นี่คือใกล้มาก แล้วก็จะมาเกาะตรงนี้ เราไม่ได้ตบตรงนี้นะ แต่เราจะขึ้นไปตบตรงบ่อ ซึ่งเป็นบ่อน้ำโชคที่ถ้าเกิดโชคร้ายคุณก็โชคร้าย ถ้าโชคดีก็โชคดี เป็นบ่อที่ตรงไปตรงมามาก นี่เราก็จะมาตบตรงนี้นะ ซึ่ง อย่างที่รู้ๆกัน นี่มันน้ำโชคมาก ถ้าเกิดผมเปิดธงขึ้นมาเนี่ย บอกเลยเกมแม่งแหลก frame rate ตก หรือติดลบแบบ frame rate ติดลบแน่ๆ เราต้องมาลุ้นว่าจะได้ไม่ได้ นี่แหละ ถ้าเกิดโชคร้ายมันก็จะโชคร้ายได้แค่เหยื่อ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเห็นว่าถ้าผมเปิดธงแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วก็ จะรอช้าเลยล่ะ ก็เปิดเลยสิ โดยนะ ซึ่งถ้าคุณจะเล่นเกมนี้นั้น คุณต้องปิดธงไว้นะ ไม่งั้น มันจะเป็นแบบนี้ จะเห็นได้ว่าหน้าเมนูผมมันหายไปเลยนะ ซึ่งแบบมันเยอะมากนะตรงนี้เนี่ย มันเยอะมาก แบบเยอะแบบแหลกเลย แหลก frame rate ตกเลยนะ คือแบบ ไม่ไหวจริงๆอะขนาดคอมผมยังไม่ไหวขนาดเนี้ย แต่ถ้าผมหันจอออกมาเนี่ย มันจะ เมนูก็หน้าเมนูก็จะกลับมาเหมือนเดิม และทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติ เพราะฉะนั้นปิดแล้วจะดีที่สุด จะรออะไรก็ตกต่อดิ Yo what's up ทุกคน ดูนี่สิว่าผมตบได้ตัวอะไร รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นอะไร ฉลาม ลักษณะเหมือนฉลามคล้ายๆ ฉลามตัวเล็ก ขายได้338เซน ถือว่าน้อยมาก เรามาลองขายตัวนี้ละ17เซน26เซน19เซน อันนี้ไม่ต้องหวัง ไอ้สัตว์เขาแม่งเสือก ราคาดีกว่าอีก โอ้ย ก่อนนี้มันโคตรจะไม่สมเหตุสมผล มากเลยนะ ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้ ผมตบตัวดีได้แค่ตัวเดียว ถือว่าโชคร้าย เดี๋ยวต้องไปตบเพิ่มอีก โอเค พอตบได้แล้วก็มาดีเลยนะตอนนี้ โอเค แล้วนั่นตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ปลาค่อนข้างที่จะคล้ายๆปลาจากอีเวนต์ อะไรวะ อีเวนต์หลัง Egg Hunt ที่ก่อน The Hunt ไม่ดิ ใช่ อีเวนต์ที่มันมาแทน The Hunt ไม่ Egg Hunt ก่อนแล้วก็มา The Hunt นี่ เป็นปลา ปะการัง เป็นปลาที่มีปะการังติดอยู่ ซึ่งราคาน่าจะดี เพราะว่าตกยากอยู่ ไอ้สาว ไอ้หานี่มันคนจีละ ตัว ประมาณนั้นมันไม่ควรจะประมาณแค่300นะ แต่ก็ได้แหละ300เซน โอ้โห กว่าจะได้ แล้วไม่คุ้มซะด้วยเพราะแค่ 1.1 ราคาน้อยมาก แล้วผมก็เสียเบ็ดตั้งเยอะไปกับเจ้าตัวนี้ ที่ไม่ใช่ปลาด้วยซ้ำ แต่ราคาเสือกดี เพราะมันเป็นทอง ซึ่งมันกำไรหรือขาดทุนวะ มาทุกคน The moment of truth เราจะขายตัวนี้ได้เท่าไหร่กัน 420 ก็ลดมาครึ่งหนึ่งเลยอะ คือแค่ 1.1 อะ 1.1 ลดครึ่งหนึ่งจาก2เลยอะ เหลือ 1,600 อะ ทำไมอะ เกมโคตรลิกอะไม่เล่นละ